ก็ยัดดีดีเป็นแยกรสามแยกนี่แต่เดียวเหรพี่น้องเอ้ยขออนุญาตตัดห้ามเด้อขอบันทึกภาพวิดีโอไว้ทีละเด็กไว้แต่เพิ่มสู้จำหรือว่าคุณนะ มันมืนอนไรปวนหิวกันถ้าสมัยบัรรพบุรุษเลย ถนนโดรดแลนทนนดจีบอมมีหลุมข,ข้างๆีเมียนมัสเลยรจสมยัยใดแล้วพวูดึเตัดเิดข้างไปตะไระย,ยระไรยก Party right back on the eighth of May, nineteen forty-five. So we'll hear about those dances in a second. Uh, but of course, we're also getting you in the mood. So be Part of this at home as well. i have got a big <laughs> bad night